สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP อีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่โครงการยูนิโอทาวน์ศรีนครินทร์บางนานะ วันนี้นะคะช่างพิมพ์จะมาแจ้งโปรโมชั่นดีๆ จะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆ คือม่านม้วน Black out ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับห้องพักห้องนอน เดี๋ยวนี้เราจะเห็นว่าอากาศเมืองไทยร้อนมากนะคะ วันนี้เรามาจัดโปรให้ลูกค้าเลยนะ เป็นม่านม้วน Black out ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้สามารถกันแดดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ ฟรีบางราง บางรางจะอยู่ด้านบนค่ะ ตัวนี้นะคะ บางรางจะอยู่ด้านบนนะคะ ตัวนี้เลยนะ นี่ค่ะ นะคะ บางบางรางจะอยู่ด้านบนนะ เขาดีอย่างไร เวลาฝุ่นลงอ่ะจะไม่เกาะที่ตัวใบ ตัวใบม่านม้วนนะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้โดนน้ำได้นะคะ ตัวนี้เป็นแกนอลูมิเนียมแท้นะคะ สามารถเช็ดทำความสะอาดได้โดนน้ำได้นะคะ เป็นระบบโซ่นะคะ มีตุ้มถ่วงให้ฟรีค่ะ บางรางฟรีนะคะ เราขายนะคะ ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นนะนะคะ ขายให้ลูกค้านะคะ มีทั้งแบบ sunscreen หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Black out ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจัดโปรให้ลูกค้านะคะ เราจะสังเกตว่าหมู่บ้านทั่วไปทุกวันนี้ลูกค้าแพ้ฝุ่น เหมาะสำหรับมีสัตว์เลี้ยง หรือลูกค้าที่ที่แพ้ฝุ่น สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ดีมากนะคะ เราจัดโปรมาให้โปรโมชั่นให้ลูกค้า ลูกค้าสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ดึงขึ้นดึงลงง่ายค่ะนะคะ ถ้าเป็นหลังโซฟานะ พื้นที่หลังโซฟานะคะ นี่เลย ดึงขึ้นดึงลงนะคะ ดึงขึ้นดึงลงสุดนะ นี่ ดึงขึ้นดึงลงสุด วันไหนเบื่อเบื่ออยากมาดูหนังนะ นี่ค่ะ ฉายหนังดูได้นะคะ นี่ฉายหนังดูได้สบายเลยค่ะนะคะ สะดวกสบายใช้งานง่าย เป็นจอหนังได้เลยนะ ดูแบบเหมือน home theater เลยนะคะ วันนี้นะ วันนี้นะคะ เป็นเรามาจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้านะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คิดถึงประมาณ คิดถึงช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP วันนี้ไปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ร้านม่านสวย SP วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย